สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเก็บผักบุ้งไปทำกับข้าวเย็นกินกันนะคะ วันนี้เราก็ได้เป็นเมนูผัดผักบุ้งใส่ปลากระป๋องค่ะ อันนี้เป็นผักที่เราปลูกไว้ทานเองนะคะ ปลอดสารพิษแท้แน่นอนค่ะ วิธีเก็บนะคะ เราก็จะเด็ดเอาค่ะ เราจะไม่ถอนนะคะ ถ้าถอนเราจะได้กินแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเราเด็ดเราจะได้กินหลายครั้งค่ะ เห็นอะไรวิ่งผ่านไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นน้องหมาค่ะ นางจะชอบมาเก็บผักมาทำสวนด้วยค่ะ จะเดินตามตลอดเลยค่ะ ไม่ยอมห่างไปไหนเลย วันนี้เราก็จะเก็บไปเยอะหน่อยนะคะ จะเก็บไปฝากยาย ฝากป้า ฝากข้างบ้านด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ